สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฉิงจิ้งฟาร์มนะครับ ประเทศไต้หวัน ก็พามาดูดอกซากุระครับ วิวสวยมากครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นฟาร์มแกะครับผม แต่เขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างล่างกัน นี่ก็จะเป็นดอกซากุระนะครับ ก็มีหลายต้นอยู่ครับตรงนี้ สวยนะครับเนี่ยกำลังเบ่งบานเลย คล้ายๆดอกพญาเสือโคร่งบ้านเราครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆฟาร์มนะครับ นี่ก็เต็มไปด้วยดอกไม้ ท่ามกลางดอกไม้อันแสนสวย วิวสวยครับ วิวสวย ก็เดี๋ยวเราพาไปซื้อไอศครีมนมแพะกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนขายไอศครีมของเขานะครับ ในฟาร์ม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซื้อได้กินกันไหมครับ นี่จะเป็นร้านขายของที่ระลึกพวกผลิตภัณฑ์จากนมแพะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอศครีมจากแพะนะครับ น่าจะทำจากนมแพะนะครับ ก็ ชิ้นละ40เหรียญ ครับผมเดี๋ยวลองกินดูครับว่าอร่อยไหม วันนี้ก็จบทริปฟาร์มแกะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา อาหารกินกันเมื่อยแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ เรามาถึงร้านอาหารแล้วครับ มาหาอาหารกินครับ หิว อาหารพื้นเมืองหลากหลายเลยครับ ไส้กรอก90 บาทครับ เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยไหม ไส้กรอกบ้านเราครับแต่รสชาติหวานใช้ได้ครับ เหมาะกับผมมากเลย